Shutdown กรุงเทพโดยคุณไม่ต้องใช้คำว่า shutdown ก็ได้ คุณอาจจะใช้คำว่าคุณจัดแคมเปญ two weeks vaccination หน่วยงานพลเรือนได้รับการพัฒนาได้รับงบประมาณที่เพียงพอได้รับการฝึก ก็สามารถที่จะเป็นหน่วยงานที่ดูแลในเรื่องของความมั่นคงในมิติอื่นๆได้ ภัยคุกคามความมั่นคง เราก็ต้องมาดูกันว่าคำว่าความมั่นคงคืออะไรคำว่าความมั่นคงเนี่ยมันก็คือสภาวะที่เราปราศจากความไม่มั่นคง เขาเรียกว่าเป็น absence of insecurity ซึ่งทีนี้มันก็ต้องมาดูกันว่า แล้วแต่ว่าเราจะใส่มุมมองใส่ตัวกรอบแนวความคิดตัวไหนลงไป ซึ่งมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถ define ได้ว่าคำว่าความมั่นคงคืออะไรนะฮะอย่างชัดเจนจริงๆ เสร็จแล้วเนี่ยไอ้คำว่าภัยคุกคามความมั่นคงเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ ล้อกันไป ภัยคุกคามความมั่นคงพูดง่ายๆมันก็คือตัวที่มันจะมาบั่นทอนสภาพของ อความปราศจากความไม่มั่นคงนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้ว การทำความเข้าใจกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งการอัปเดตเทรนด์ของภัยคุกคามในปัจจุบันและก็อนาคตเนี่ยมันก็จะเป็นสารตั้งต้นสำคัญของรัฐสามารถที่จะนำมาวางแผนนะครับนำมาวางกรอบในเรื่องของนโยบายนะครับมาวางแผนในการปฏิบัติ ซึ่งมันก็จะมีความเชื่อมโยงกันไปหมด นะครับในลักษณะของรูปแบบแนวคิด นะไปจนถึงในเรื่องของงบประมาณที่จะต้องใช้นะครับอันนี้จะมีความสำคัญมากๆนะครับถ้าเราไม่สามารถที่จะมองภาพของภัยคุกคามในปัจจุบันแล้วก็ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในในอนาคตได้นะครับการวางแผนเพื่อรับมือกับอนาคตอาจจะเป็นสิ่งที่ทำได้ยากเรียกว่าไม่ไม่มีประสิทธิภาพมากเท่าที่ควร สถานการณ์ของโลกในยุค ปัจจุบันนะครับรวมถึงอนาคตด้วยนะครับภัยคุกคามที่จะเกิดขึ้นนะครับก็จะมีลักษณะของความเป็นภัยคุกคามระดับโลกมากยิ่งขึ้นนะครับเรียกได้ว่าโลกทั้งใบจะต้องแชร์ความรับผิดชอบร่วมกันภัยคุกคามหนึ่งปัญหาปัญหาหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นจากที่ใดที่หนึ่งก็ได้ในโลกแต่ว่าในอนาคตข้างหน้าเมื่อปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นมีแนวโน้มสูงว่าโลกทั้งใบก็จะได้รับผลกระทบจากมันไปด้วย เพราะว่าความเชื่อมโยงที่มันมีมากขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราค่อนข้างจะฟันธงได้แน่นอนอยู่แล้วว่า ความเชื่อมโยงของโลก นะครับของสังคมมนุษย์จะไม่มีวันลดน้อยลงจากนี้เนื่องด้วยเรียกว่าระบบต่างๆนะครับแล้วก็ตัวเทคโนโลยีเองมันจะยิ่งทำให้เราเนี่ย เชื่อมโยงกันมากยิ่งขึ้นนะครับในอีกมุมหนึ่งนะฮะในในในด้านหนึ่งแน่นอนมันเป็นเรื่องดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจการติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกัน มันเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ส่งผลบวกกับเราหลายอย่างแต่อีกด้านอีกด้านหนึ่งของเหรียญเนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะมีมิติของความมั่นคงเข้ามานะครับเมื่อมีความเชื่อมโยงมากขึ้นโอกาสที่ภัยคุกคามความมั่นคงมันจะแพร่กระจายไป ในหลายๆสังคมหรือไปกระทั่งทั่วโลกเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้มากขึ้นในส่วนของตัวรัฐเองนะครับแต่ละรัฐก็มีความเป็นไปได้ว่าจะพบเจอกับปัญหาความมั่นคงทางการเมืองเนื่องด้วยจากที่เราคุยกันไปแล้วล่ะว่า ว่าอินเทอร์เน็ตเอ่ยนะครับเทคโนโลยีต่างๆมันมีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆสิ่งที่มันมากับการพัฒนาเหล่านี้เนี่ยคือการที่มัน empower ผู้คนคนบางคนคนบางกลุ่มเนี่ยก่อนหน้านี้อาจจะเป็นผู้คนที่ เรียกว่าแอบตัวแฝงตัวอยู่ในสังคมเป็นอาจจะเป็นคนกลุ่มน้อยๆนะครับที่อาจจะมีความเชื่อนะครับในทางด้านคุณค่านะครับวัฒนธรรมอัตลักษณ์ที่แตกต่างจากคนกลุ่มใหญ่ในสังคมโลกยุคใหม่ที่มีเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับโซเชียลมีเดียความเชื่อมโยงต่างๆก็ในมิติหนึ่งก็จะเพิ่มพลังให้กับคนกลุ่มกลุ่มเล็กๆกลุ่มพวกนี้ นะครับทำให้เสียงของเขาดังขึ้นทำให้เขาพูดได้ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็เรียกร้องสิ่งที่เขาต้องการได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้ามองในมิตินี้เนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ว่าคนในสังคมหนึ่งๆนะครับถ้ามองกันในภาพรวมทั้งหมดก็จะมีความต้องการที่มากขึ้นนะครับอาจจะมีความหลากหลายในมิติมุมมองมากขึ้นอาจจะไม่ได้มีความต้องการที่ชัดเจนว่าเนี่ยสังคมนี้ต้องการสิ่งนี้นะครับแต่สังคมหนึ่งอาจจะกลายเป็นว่ามีความต้องการที่หลากหลายยุบยับไปหมด นะครับความน่าปวดหัวก็จะมาตกอยู่กับตัวรัฐนะครับในการที่จะจัดหาไม่ว่าจะเป็นสินค้าบริการนะครับหรือว่าการออกนโยบายมาตรการต่างๆที่จะดูแล ประชาชนให้ให้ครอบคลุมได้ทุกด้านมันจึงมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงว่า ช่องว่างระหว่างความต้องการของประชาชนนะครับกับสิ่งที่รัฐสามารถจัดหาให้ได้นะครับ ถ้าถามว่าจำเป็นไหม ต้องบอกว่าภัยคุกคามทางทหารนะครับถึงแม้ว่า มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นลดน้อยลงแต่เราก็ไม่สามารถปฏิเสธได้เรียกว่าเราไม่สามารถที่จะละเลยมันได้ นะครับมันมีโอกาสเกิดขึ้นไหมก็ต้องยอมรับกันว่ามันมีนะครับเพียงแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของมันมันอาจจะน้อยนิดถ้าถามว่าจำเป็นไหมต้องตอบว่าการซื้ออาวุธต้องแยกกันเรื่องนี้นะฮะเรื่องนี้ต้องแยกกันการซื้ออาวุธการพัฒนากองทัพเป็นสิ่งจำเป็นยังไงก็คงต้องมีการ มีกองทัพที่แข็งแรงการที่เราพัฒนากองทัพเปรียบให้เห็นภาพง่ายๆคือเหมือนกับการที่เราซื้อประกันสุขภาพ นะคอนเซปต์เดียวกันเรามีกองทัพ เพื่อที่ว่าถ้าวันหนึ่งมันเกิดเหตุการณ์ที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้ กองทัพนี้ก็สามารถที่จะปกป้องแล้วก็รักษาชีวิตของคนในสังคมได้นะโดยที่คนในสังคมไม่ต้องลงไป เป็นคนที่ไปรบเองในด่านหน้าถูกไหมฮะ เรียกว่ามันเป็นการลงทุนที่เหมือนกับการซื้อประกันเราอาจจะไม่ได้ใช้ก็ก็ได้ แต่จังหวะที่ได้ใช้มันก็ต้องมี ถ้าถามว่าควรควรซื้ออาวุธไหมคำตอบคือควรนะ แต่คำถามจริงๆควรจะถามว่า ควรซื้ออะไรมากกว่าไอ้ซื้อเนี่ยมันควรซื้ออยู่แล้วแต่ว่าควรจะซื้ออะไร แล้วก็ควรจะซื้อเมื่อไหร่อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นสองคำถามที่ควรจะถามการซื้ออาวุธเนี่ยนะครับแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องของงบประมาณที่มันมีการผูกพันกันเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะซื้ออะไรส่วนตัวผมมองว่ามันต้องเป็นการมองไปในอนาคตข้างหน้า นะครับมองภาพภัยคุกคามว่า ในอนาคตข้างหน้าเรามีภัยคุกคามอะไรที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับแต่ก็ต้องเป็นมุมมองที่ เรียกว่าเปิดกว้างแล้วก็เป็นมุมมองที่ค่อนข้างเป็นสากลนิดหนึ่งนะครับคือมองว่าปัญหาภัยคุกคามเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่ที่ภัยคุกคามทางทหารเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้อาจจะต้องเป็นในระดับที่เหนือกองทัพขึ้นไปนะครับคือในระดับของรัฐในภาพภาพกว้างว่าจะต้องมีการพิจารณาว่า อนาคตข้างหน้าภัยคุกคามที่จะเกิดขึ้นครับมันอาจจะเป็นในรูปแบบอะไรได้บ้างนะและอาจจำเป็นที่จะต้องจัดสรรงบประมาณเพื่อที่จะไปพัฒนาให้เกิดความพร้อมในส่วนอื่นๆเหล่านั้น ก่อนหรือไม่ แต่ประเด็นสำคัญคือว่าณวันนี้เนี่ยถ้าเรามองกันจริงๆแล้วว่าวันนี้เรามีปัญหาอะไรอนาคตเรามีปัญหาอะไร ซึ่งผลของการวิเคราะห์มันอาจจะออกมาว่าวันนี้ปัญหาที่เรามี บ้านเราอาจจะผุพังหลังคาเราอาจจะรั่วถ้าเรามีเงินอยู่อย่างจำกัดก้อนหนึ่งถามว่าเราควรที่จะเอาเงินนี้ไปอัปเกรดประกันหรือเอาเงินก้อนนี้ไปซ่อมบ้านก่อน ถูกไหมฮะอันนี้เปลี่ยนให้เห็นภาพง่ายๆคล้ายๆกันนะครับในทางในทางภาพภาพความเป็นจริงก็คือเราก็อาจจะต้องพิจารณาก่อนว่าวันนี้เรามีปัญหาอะไรแล้วก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องดูแลในส่วนนั้นก่อนหรือไม่โดยที่อาจจะพักในเรื่องของการอัปเกรดส่วนของกองทัพไปก่อน ผมว่าคำถามนี้ก็ทุกคนน่าจะมีคำตอบอยู่แล้วเนาะณตอนนี้มันเหมือนการทำงานที่มัน มันกับหัวกับหางอะนะครับมันเหมือนกับหัวกับหางกันอยู่ จริงๆแล้ว ผมเชื่อผมเชื่อว่ามันมันมัน step ต่างๆมันค่อนข้างที่จะเป็น มันค่อนข้าง simple อยู่แล้วอะเนาะนะฮะถ้าเราต้องการที่เราจะเปิดประเทศนะครับ แน่นอนว่าเราก็ต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้ได้ในระดับที่ค่อนข้างมากเสียก่อนนะครับเพราะนั้นคือความมั่นใจของคนที่จะเข้ามา แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของอะไรต่างๆด้วย ทีนี้ประเด็นคือณวันนี้เนี่ยมันเหมือนกับเราพยายามที่จะเปิดประเทศในขณะที่เรายัง เรียกว่าทำ step แรกยังไม่สำเร็จอะเหมือนการข้ามขั้นถามว่าสำเร็จไหมก็เป็นไปได้มันอาจจะสำเร็จนะครับแต่ว่าผมก็มองว่ามันอาจจะสำเร็จแบบ กระท่อนกระแท่นอาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพมากเท่าไหร่ผมว่าจริงๆแล้วสิ่งที่รัฐควรโฟกัสวันนี้ก็คือการจัดหาวัคซีนให้เร็วที่สุดแล้วก็เร่งในเรื่องของการฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดนะฮะการจะ shutdown การจะปิดอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆถามว่าทำได้ไหมก็เป็นเรื่องที่ทำได้เพียงแต่ว่าคุณต้องมี solution ให้เขาสมมุติว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณบอกว่าคุณจะ shutdown กรุงเทพคุณทำได้ แต่ว่าคุณควรจะมีวัคซีน ถ้าคุณมีวัคซีนหาวัคซีนมาได้ในมือเยอะๆ วันนี้คุณอาจจะ shutdown กรุงเทพโดยคุณไม่ต้องใช้คำว่า shutdown ก็ได้ คุณอาจจะใช้คำว่าคุณจัดแคมเปญ แคมเปญ two weeks vaccination ลักษณะแบบนี้ แต่คุณบอกว่าให้ปิดหมดเลย ร้านค้าร้านอาหารทุกอย่างปิด หน่วยราชการทุกอย่างปิดทุกคนหยุดงานสองอาทิตย์ แต่สองอาทิตย์นี้ให้ทุกคนมาฉีดวัคซีน แบบนี้มันก็ทำได้ แล้วถามว่าพอหลังจากสองอาทิตย์นี้ คุณก็เปิดไปเลย ซึ่งผมว่ามันน่าจะ work กว่าด้วยซ้ำนะฮะแต่วันนี้เราเราพยายามปิด โดยที่มันเหมือนกันปิดโดยที่เราไม่มี solution ถ้ามองในมุมรัฐบาลก็เข้าใจผมมองสองมุมนะ ถ้ามองในมุมนั้นผมก็เข้าใจว่าโอเค ณ วันนี้อาจจะไม่มีหนไม่มีวิธีการอะไรที่จะทำนอกเหนือจากว่าโอเคปิดเพื่อที่จะป้องกันการระบาดเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่การแก้ปัญหา นะครับ มันเป็นการ เรียกว่าเหมือนพยายามที่จะ หยุดปัญหา แต่มันก็หยุดไม่ได้อยู่ดี นะครับ ในความรู้สึกผมเป็นอย่างนั้น สำหรับประเทศไทยนะฮะผมเชื่อว่าประการสำคัญอันอันที่หนึ่ง นะครับคือผู้ที่มีความรับผิดชอบในด้านของความมั่นคงนะครับผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจ ควรที่จะรับรู้ถึงปัญหาภัยคุกคามความมั่นคงนะครับร่วมกับประชาคมโลกพูดง่ายๆคือเราเราต้องรับรู้ปัญหาที่เป็นสากล กับผู้เล่นต่างๆในในเวทีระหว่างประเทศนะครับเพื่อที่เราสามารถที่จะ แบ่งปันความรับผิดชอบนะครับแบ่งปันความร่วมมือต่างๆได้ในอนาคตข้างหน้าหากมันมีการเปลี่ยนแปลงในมิติของบทบาทขององค์กรระหว่างประเทศนะครับหรือนอมระหว่างประเทศต่างๆเราเองก็ต้องเตรียมตัวสำหรับอนาคตภัยคุกคามที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแน่นอนจะส่งผลกระทบต่อ ระบบนะครับหรือการดำเนินการอะไรต่างๆในอนาคตในมิติทางด้านของความมั่นคงทางทหารก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามียังคงมีความสำคัญอยู่ แต่ว่าณวันนี้ก็ต้องยอมรับในข้อเท็จจริงว่าโอกาสเกิดสงครามขนาดใหญ่ก็มีน้อยลงมากเพราะฉะนั้นแล้วภัยคุกคามอื่นๆที่ไม่ใช่ภัยคุกคามทางทหารนะครับก็ เรียกว่า แสดงให้เราได้เห็นละว่ามันมีความสำคัญแล้วก็มีความรุนแรงไม่แพ้ความมั่นคงทางทหารสิ่งนี้รัฐไทยเองก็อาจจะต้องมี ความจำเป็นต้องปรับตัวนะครับโดยเฉพาะยิ่งในมิติเรื่องของงบประมาณการบริหารการปฏิบัติการจัดสรรงบประมาณให้หน่วยงานต่างๆหรือการพัฒนา หน่วยงานอื่นๆที่ไม่ใช่ กองทัพประเด็นต่อมาคือเราอาจจะจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนมุมมองของพวกเราในเรื่องของความมั่นคงนะฮะ การที่มองว่าความมั่นคงพอพูดถึงความมั่นคงเสร็จก็ต้องโยนไปที่ทหาร นึกถึงทหารนึกถึงกระทรวงกลาโหม เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกเท่าไหร่ จริงๆแล้วความมั่นคงเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นทหารรับมือก็ได้หน่วยงานพลเรือนนะครับถ้าได้รับการพัฒนาได้รับงบประมาณที่เพียงพอได้รับการฝึกก็สามารถที่จะเป็นหน่วยงานที่ดูแล ในเรื่องของความมั่นคงในมิติอื่นๆได้อันสุดท้ายผมเชื่อว่าปัญหาในเรื่องของความมั่นคงทางการเมืองนะครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่ยังคงอยู่สำหรับรัฐไทยนะครับแล้วก็ สิ่งที่เคยพูดไปว่าช่องว่างระหว่างความต้องการของคนกับศักยภาพหรือว่าเรียกว่าความสามารถของของตัวระบบของตัวโครงสร้างสถาบันต่างๆที่จะตอบสนองเนี่ยนะฮะ มันมีช่องว่างอยู่เราน่าจะคาดการณ์กันได้ว่าไอ้ช่องว่างตรงนี้เนี่ยมันไม่น่าจะบรรจบกันได้ง่ายๆนะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งในอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่า ผู้คนมีความต้องการที่แตกต่างหลากหลายมากขึ้นก็มีความเป็นไปได้ว่าช่องว่างตรงนี้เนี่ยมันจะห่างมากขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว สถานการณ์แบบนี้ ก็น่าจะเป็นแรงกดดัน ต่อตัวรัฐบาลเองถ้ารัฐบาลไม่สามารถที่จะปรับตัวได้ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วในอนาคตข้างหน้านะครับ ถ้า รัฐไทยไม่สามารถปรับตัวได้ทั้งในมิติของการมองปัญหาภัยคุกคามความมั่นคงนะครับในมิติของการเป็นผู้เล่น ที่เป็นสากลกับ ระบบระหว่างประเทศนะครับ ในมิติของการกระจายอำนาจในการพัฒนาหน่วยงานต่างๆนะครับเพื่อจะรับมือกับภัยคุกคามระดับโลกที่อาจจะเกิดขึ้นในอีกในอนาคตถ้ารัฐไทยไม่สามารถที่จะทำให้ช่องว่างระหว่างความต้องการของประชาชนกับ ศักยภาพของ ระบบที่มีอยู่ นะครับมันแคบลงได้ อนาคตข้างหน้ารัฐไทยก็อาจจะรัฐไทยก็อาจจะเจอกับแรงกดดันเรียกว่าจากทุกๆทาง ไม่ว่าจะเป็น เวทีระหว่างประเทศนะครับแรงกดดันจากตัว ภัยคุกคาม ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตเองแล้วก็สุดท้ายก็คือแรงกดดันจากประชาชนภายในประเทศซึ่งผมเชื่อว่าภาพเหล่านี้น่าจะเป็นภาพที่ เรียกว่าไม่สวยงามสักเท่าไหร่ก็จะเป็นหนึ่งในปัญหาความมั่นคง ของรัฐไทยที่ยังคงจะต้องเผชิญอยู่ก็คือปัญหาความมั่นคงทางการเมืองนะครับ